สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ คลิปนี้จะมาสอนตั้งค่าจอยธรรมดาเล่นเกม Genshin Impact กันนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เคยสอนไปเชื่อมต่อผ่าน Steam แล้วตั้งค่าจอยนะครับ มีหลายคนที่มีปัญหาต่อไม่ได้นะครับ เชื่อมต่อกับ Steam ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนแปลงจอยแล้วกันนะครับ เป็นวิธีแปลงจอยจากโปรแกรม เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ซี อี นะครับ เกม Genshin Impact นะครับ จากขั้นตอนแรกก็เข้าเว็บมาก่อนนะครับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ซี อี ดอท คอม นะครับ พิมพ์มาใน Google นั่นแหละ อยู่ลิงก์แรกนะครับ ก็กดเข้ามา จากนั้นก็มากดที่ดาวน์โหลดนะครับ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งจุดเก้าจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ตรงนี้ เวอร์ชันที่เป็น สามจุดสองจุด เอ็กซ์ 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 ตรงไปตรงนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันเก่าไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้จะแปลงไม่ได้นะครับ ตัว ตัวเกมจะเจอแล้วเป็นแบบ Error นะครับ เข้าเกมไม่ได้นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ สี่จุดนะครับ ไปครับ ดาวน์โหลด สามรอบแล้วนะครับ ที่ผมมานั่งอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะต้องผ่านให้ได้นะฮะ พอตอนอัดคลิปมันมันกดไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกระตีกับโปรแกรม อ่า โอ บี เอส นะครับ ที่ผมไม่นี่นะครับ อ้าว แบตหมด แบตกล้อง แบตกล้องก็จะหมดนะฮะ โทรศัพท์ โอเค เดี๋ยวรีบทำเลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บได้ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ซี อี แบบนี้นะครับ กดแตก อ่า แตกไฟล์นะครับ extract ไฟล์ เดี๋ยวผมต่อจอย เดี๋ยวผมต่อจอยแป๊บโอเค ต่อเรียบร้อย นี่ ไฟติดแล้ว นี่นะ โอเคครับ ต่อเลยครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ซี อี นะครับ ที่แตกไฟล์เมื่อกี้นะครับ กดคลิกขวา Run as admin นะครับ อ่า เปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกนะครับ กด install ครับ รอ กด install อีกทีหนึ่งครับ มันจะมีสองตัวนะครับ ถ้าเราอ่านเมื่อกี้มันจะมีสองตัวนะครับ ก็กดติดตั้งไปครับ แต่รอแป๊บหนึ่ง รอจนกว่ามันจะขึ้นตรงนี้ อ๋อ โอเคนะครับ นานจัด เหมือนโปรแกรมจะค้างไปแล้วนะครับ แต่รอกันแป๊บหนึ่งอืม ก็โปรแกรมค้างนะครับ เนี่ย ขึ้น not response ละปิดก่อนทีนึง อ่า เข้าใหม่อะ โอเคได้ยัง มาดู issue นี่ครับขึ้น all OK ละ อ่า ขึ้น all OK อย่างนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ มาที่ controller หนึ่งนะครับ คลิกมาที่ controller หนึ่ง จากนั้นกด add ครับ เลือกไปที่ controller นะครับ ชื่อจอยของตัวเองนะครับ แล้วก็กด add selected device นะครับ ตัวนี้ ปรับเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ โอเค อ่า มาครั้งแรก เข้ามาครั้งแรกตรงนี้จะขึ้นเป็นว่างๆแบบนี้นะครับ แบบด้านขวานะครับ อันนี้ด้านซ้ายผมเคยตั้งค่าไปแล้วนะครับ วิธีการตั้งค่าก็กดไปที่ปุ่มนะครับ กด record แล้วก็กดที่ปุ่มตัวเองนะครับ แบบนี้ อ่า จอยผมมันค้าง อย่างที่บอกนะครับ จอยตัวนี้มัน ถ้าเกิดใครที่ติดตามช่องผมดูจะรู้นะว่าจอยตัวนี้มันพังแล้วนะ อ่า ตั้งให้ ตั้งให้ตรงนะ จะวางกับพื้นก็ไม่ได้ ปุ่ม select อืม start ผมขอตั้งแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมตั้งไว้แล้วจะไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็น ปึ๊บ ผมจะมาตั้งด้านขวาให้ดูแล้วกันนะครับ ด้านซ้ายผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมตั้งให้ตรงนะฮะ x y a b อะไรพวกนี้นะครับ อนาล็อกซ้ายขวาตั้งให้ตรงนะครับ โอเค พอตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กด Save All ไปก่อนทีนึงนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ พอกด Save All เสร็จนะครับ มาที่ Option ครับ ปุ่ม Option ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะยังไม่มีนะตรงนี้ กด Add นะครับ กด Add เสร็จแล้วไปที่โฟลเดอร์ โฟลเดอร์ตัวเกมตัวเองนะครับ แบบนี้ ผมลบให้แล้วกัน ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ มันจะโล่งๆอย่างนี้นะ กด Add ทีนึงนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์เกมนะครับ ที่ติดตั้งเกมนะครับ โฟลเดอร์ที่ติดตั้งเกมนะ นี่ฮะ Genshin Impact นะครับ เลือกชื่อโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ ปรับไม่ต้องเข้าไปถึงข้างในโฟลเดอร์ย่อยนะครับ เลือกแค่ชื่อโฟลเดอร์หลักพอนะครับ จากนั้นมาที่ตัวเกมครับ มาที่ ตัวเกมนะครับ อ่า แป๊บนึงนะ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ยังไม่มี delete ก่อนทีนึง ปึ๊บ จากนั้นกด add เกมนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์เกมเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็มาที่ Genshin Impact นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ เลื่อนลงมาข้างล่างจะมี launcher dot exe นะครับ ตรงนี้ครับ ก็กดเลือกแล้วก็กด open ครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งตรงนี้มันจะมีโหลดอยู่ข้างล่าง มันจะมีบอกอยู่นะครับว่าโหลดอะไรอยู่นะครับ ก็รอมันสักพักหนึ่ง รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ มาปรับ ติ๊กเลือกตรงตัวเกมก่อนนะครับ ติ๊กเลือกตรง launcher dot exe ตรงนี้ก่อนนะครับ แถบนี้ที่มันขึ้นมาที่ add เข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ถ้าเกิดมันอยู่ที่ สามสิบสอง บิต ปรับเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ แบบนี้ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดตัวนี้ครับ run เกมได้เลยนะครับ start ตรงนี้ครับ แล้วก็ run เกมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอเข้าเกมกันแป๊บหนึ่งนะ เหมือนเดิมนะครับ พอเข้าไปในเกมแล้วเดี๋ยวเราจะใช้คีย์บอร์ดกันหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนตั้งค่าให้มันเป็นจอยนะครับ แบตกล้องโทรศัพท์ผมจะหมดแล้วนะ ต้องรีบหน่อยอ่ามีคน อ่าไม่ใช่คน นี่นะ อันนี้ผมใช้คีย์บอร์ดอยู่นะ ให้ดูนิดนึง แล้วก็กด อี เอส ซี นะครับ ไปที่ตั้งค่าครับ จากนั้นเลือกตรงนี้เป็น อ่า เป็น อ่า อ่า ทำไมไม่มีให้เลือกเป็น controller เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ๋อ กลับมาที่ controller ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมันติ๊กเป็นสีแดงอยู่นะครับ กดติ๊ก enable ตรงนี้ก่อนนะ ติ๊ก enable แล้วก็กด save all ครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็น controller ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ จอยผมมันพังนะฮะ แล้วมันจะหมุนเองนะครับ สักพักหนึ่งมันจะหมุนเองนะครับ เมื่อกี้มีกบด้วย เมื่อกี้มีกบอยู่ตรงไหน ไม่ใช่กบดิ ปูเปล่าเมื่อกี้ โอเค นี่ไงปู ปูปูปู รอบนี้จอยไม่ค้างฮะ จอยปกตินะฮะ ยังไม่หมุนเองนะ ปกติมันจะหมุนเองครับแบบนี้อ่ารอบนี้มันไม่ค้างครับ ไปครับ ไปต่อครับ นี่ monster มาแล้ว นี่นะ กดตัวนี้ตี ปุ่ม O ครับ วงกลม ปุ่ม B นั่นเองนะ กด A กระโดด ดูดูมุมจอก็ได้ครับ มุมจอจะมีบอกอยู่ มุมจอครับ เนี่ย ตีตีตี อาร์ บี เป็น อาร์ บี เป็นวิ่งมั้ง อาร์ บี เป็นวิ่ง อาร์ บี อาร์ บี เนี่ยฮะ เนี่ยจอยผมไปละ เนี่ยหมุนเองแล้วฮะ หมุนเองแล้วครับ นี่ครับ หมุนไม่ได้จับนะ มันหมุนเองแล้วเนี่ย บอกแล้วจอยมันพังนะครับตัวนี้ ก็ใครมีจอยดีก็ใช้ไปนะครับ แล้วก็ผมจะแนะนำนะครับ จอยรุ่นนี้นะฮะ จอยที่เป็นระบบ X Input Xbox สามหกศูนย์ นะครับ จะเป็นตัวแท้หรือจะเป็นตัวที่เป็นจำลองก็ได้นะครับ ที่มันเป็นระบบ X Input X สามหกศูนย์ Xbox สามหกศูนย์ นะครับ ก็เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาแปลงจอยให้ยุ่งยากนะ ก็ถ้าเกิดใครใช้แบบนี้ก็มี สอง วิธีนะครับ เชื่อมต่อผ่าน Steam อย่างที่ผมทำไปคลิปที่แล้ว แล้วก็มาทำแบบคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเอาไปใช้กันนะครับ มีประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ อืม ไปละ